สวัสดีครับช่องบ่าวบูม Channel นะครับมื้อนี้เช้าวันที่ 14 เดือนตุลาคม พศ 2566 ครับผม อันนี้ผมอยู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองนาไฮครับตำบลสุมเส้าอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับผม เอาไปสอบถามราคากันนะครับเนาะน่าสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
เมื่อเมื่อนี้มาจากต้นนะครับ
สามตัวจ้ะลูก
ตามต้นนะครับวันนี้อายุอายุจากปีหรือคือจากเดือนนะครับ
อันนี้ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดเดือนลูก
อ๋อครับผมและและความสูงเท่าใดนะครับ
ร้อยสามสิบกว่าแล้วจ้ะ
ความสูงครับ
ร้อยสามสิบบวก
อ๋อครับผมมาเมืองลำคาญนะครับประประกันตามนี้วะครับผม
ประกันตรงนี้จ้ะ
ประกันตามนี้ทุกอย่างเลยเหรอครับผมมึงมึงขานะครับแหงขาก็แห้งดีเยอะครับผม หน้าตาแก้มจ้ำอยู่ครับผม ถ้ามีคนไม่สนใจไปไว้เท่าใดนะครับ
สามหมื่น
สามหมื่นบาทนะครับผม ผมขอเบอร์โทษนะครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
เก้าแปดห้า
เก้าแปดห้า
เจ็ดแปดสามหก
เจ็ดแปดสามหกน่านะครับผม
น้าติ๋วลูก
ยุควยเฮายึดใส่ครับผม
อุดร
อำเภอประจักษ์อุดรธานีเหรอครับผม หน้ามันมันครับผมครับสวัสดีครับขอตัวสวัสดีครับผม
ครับผม
มื่อนี้ออกมาจากตนนะครับ
เอามาแม่ลูกครับ
แม่ลูกครับผม อันลูกพูดหรือลูกแม่นะครับอ๋อครับผมแต่แม่นี่อายุจากปีหรือคือจากเดือนแล้วครับ
กล้วยลูกตัวที่สองครับ
อ๋อครับผม
กล้วยลูกสอง
แม่แม่ความสูงเท่าไหร่ครับผม
ร้อยสามห้าสามหกนี่แหละครับ
อ๋อครับผมในเมืองหน้าตาครับผมหน้าตาแก้มจ้ำนี่ครับผม
ครับผม
เนี่ยครับ ประกันตำนี้วะครับผม
ประกันทุกอย่างครับ
ประกันทุกอย่างแล้วครับผม โอ้โหเมืองลำขาครับลำขาแห้งก็ดีครับผม อันถ้ามีคนมาสนใจไปไว้เท่าใดนะครับ
ได้ไหมครับ
เปิดไว้เท่าใดครับผมถ้ามีคนมาสนใจ
หกหก
เปิดไว้หกหมื่นเหรอครับผม
หกหก
หกหกครับผมต่อรองได้ไหมครับ
หมื่นหก
อันผมขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งศูนย์ห้า
ศูนย์ศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์สองแปด
หนึ่งศูนย์สองแปดห้อยอย่างครับผม
ห้อยตูนครับ
ห้อยต้นอยู่อยู่หนองบัวซอคือเก่าเนาะครับ อ๋อครับผมต่อต่อรองได้ครับผม อะห้อยต้นมามันครับผม ครับสวัสดีครับ
จับแน่
ครับสวัสดีครับผม
ดีครับ
เมื่อนี้มาจากต้นนะครับ
ตัวเดียวครับ ตัวเดียวรูปรอ
ตัวตัวเดียวครับผม อันรู้อายุคือจากปีหรือคือจากเดือนแล้วครับ
สิบเดือน
สิบเดือนกว่าวะครับผม
ลูกเบิ่มพันล้าน
ลูกเบิ้มพันล้านมีใบมีหลอดบ่ครับ
มีใบมีหลอด
อ๋อผมขอใบนะครับ นี่นะครับ เสียเบิ้มพันล้านครับ ผมเบิ้งใบหลอด นี่นี่ครับครบอยู่ครับผม
อ่า
นี่ครับ
เอกสารครบ
ถ้ามีคนมาสนใจเปิดไว้เท่าใดนะครับ
เปิดไว้สามมื้อนะ
สามหมื่นห้าครับผม
สามมื้อนะ
อันต่อรองว่าครับ
ต่อรองได้ส่งได้ส่งฟรี
ครับผม ประกันตำหนี้วะครับผม
รับประกันตำหนิทุกอย่าง
ประกันประกันตำหนิทุกอย่างแล้วครับผม
ครับแข้งดีขาดี
อ๋อเบิ่งขาก็ดีอยู่ครับเนาะนี่หน้าตาจันจ้ำครับผม
ตาดีหน้าตาดี เดี๋ยวเดี๋ยว
อัน นี่นะครับ อันผมขอเบอร์โทรนะครับพ่อ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดเก้าหก
แปดเก้าหก
หกแปดเก้าสาม
หกแปดเก้าสาม
พอบักเบน
พ่ออย่างครับผม
พอบักเบน
อ๋อครับผมยกไว้ห้องอยุใส่ครับผม
อยู่อำเภอบันดุง
บ้านดุงเหรอครับผม
ครับ
อ๋อครับผม ต่อรองได้ครับผมอ่ะพ่อมันมาครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe ผมเพื่อเป็นกำลังใจว่าผมจะได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมนี่มาเบิ่งบรรยากาศควายหลายนะครับผม ขอบคุณครับ。